สวัสดีนะครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านนะครับ วันนี้เพชรเกษม สี่สิบแปด ครับแยก ยี่สิบสอง วันนี้เทพโยครับเทพโยเดินทางมาเยี่ยมสนามเพชรเกษม สี่สิบแปด แยก ยี่สิบสอง นะครับ มาต่อ สามต่อหนึ่ง นะครับ ฝั่งนู้นต้องบอกว่ามีทั้งพม่ามีทั้ง พี่น้องชาว ฝั่งซ้ายนะครับพี่น้องจากประเทศลาว ต้องบอกว่า เอ อี ซี มากนะครับเกมนี้ โอ้ ลูกเสิร์ฟ <laughs> แต้มเทพโยขึ้นนำเลยครับตอนนี้ เดี๋ยวฟังแต้มจากกรรมการก่อนนะครับ ยังติดอยู่นะครับยกเข้าไปลูกนี้ตีตีหัวเบี้ยวยังอยู่ โอ้ ยังไงครับ สี่ต่อศูนย์ครับนำโด่งไปแล้วแต้มมีเสิร์ฟหันหมุนตัวด้วยนะครับ โอ้ยังได้ครับลูกนี้
ก็เดี๋ยวว่ามันมามันมาเฉยป่ะ
ขอบคุณเทพโยนะครับวันนี้มาเยี่ยมสนามนะครับ มาสร้างสีสันในสนามเพชรเกษม สี่สิบแปด แยก ยี่สิบสอง ของเรานะครับศูนย์ต่อสี่ครับเจ้าบ้าน เจ้าบ้านนี้ก็คือเกรดไม่ได้แข็งมากนะครับก็จัดให้ จัดให้สามคนก็จริงนะครับแต่เวทก็ไม่ได้ แต่ละคนนี่ไม่เท่าเทพโยนะครับต้องจับมามัดรวมกัน <laughs> ไอตัวทำฝั่งนู้นคือพม่านะครับพม่า ใส่รองเท้าข้างเดียว ศูนย์ต่อสี่ครับตามอยู่อ่ะ เข้าหน้าซ้ายครับรับซ้ายยังไม่ถึงเท่าไหร่ครับลูกนี้โยก แตะยอด <laughs> โอ้ปวดมากนะครับ ต้องบอกว่าคนเดียวนี่ทำให้สามคนนี่ปั่นป่วนไปหมดเลยนะครับเทพโย <laughs> เล่นไปคุยไปนะครับเป็นสไตล์ของเทพโยนะครับ ท่านผู้ชมกำลังอยู่ในช่องบ่าวอีสานตะกร้อบ้านๆนะครับวันนี้ตะกร้อบ้านๆจริงๆครับเทพโยครับมาเยี่ยมสนาม ลูกทำไม่ข้ามเลยนะครับมันยังไงครับฝั่งนู้น เกรงศักดิ์ศรีเทพโยหรือเปล่าครับ ห้าต่อศูนย์โอ้โหตัดหัวเน็ตไม่ข้ามครับนิดเดียว ศูนย์ต่อห้า เข้าหน้าซ้ายโอ้โหรับ มาตรฐานมากครับลูกปาดสามมิติยังอยู่ครับทำงานนิดนึงอ้าวยังอยู่มาติดซ้ายยังอยู่นะครับตีหัวโอ้โห ไม่มีโอกาสได้สู้เลยครับฝั่งสามคน อันนี้โทรศัพท์ใครครับอยู่ตรงนี้ โอ้ปล่อยเลย สามคนยังไงครับ ต้องบอกว่าร้ายมากครับเทพโย ห้าต่อศูนย์แต่ยอดหน้าเน็ตไม่มีรองเท้าครับลูกนี้ยกเข้ามาอ้าวล้นอีกแล้วครับ เรียบร้อยดีหัวหัวเบี้ยวโอ้โห โอ้โหต้องบอกว่ามาสร้างสีสันให้สนามของเราจริงๆนะครับเทพโยวันนี้ มีทั้งลูกเสิร์ฟมีทั้งลูก หัวหลอกไปทั่วแล้วครับตอนนี้ปั่นป่วนหมดฝั่งสามคน เขียวพม่าโอ้ ถึงขนาดพม่านี่ทำให้ข้ามธรรมดาที่จะเล่นดีมากนะครับไอตัวทำฝั่งพม่าฝั่งฝั่งนู้น วันนี้ทำไมเล่นไม่ออกก็ไม่รู้วันนี้เจอศักดิ์ศรีเทพโยคม เปิดหัวครับตัวยกยกเข้ามา โอ้โห ตัวทำกางเกงแดงฝั่งสามคนนี้ก็คือมาจากสปปเหมือนกันนะครับ มาจากฝั่งซ้ายบ้านเดียวกันกับฝั่งเทพโยนะครับ ศูนย์ต่อเจ็ดโอ้โหยาวมาก โอ้โหลูกนี้ ต้องบอกว่าตะกร้อคนละภาษาครับอย่างนี้
ก็อาเซียนนี่เลย
<laughs> เออใช่ครับเทพโยบอกว่าตะกร้อ เอ อี ซี นะครับ เสิร์ฟปั่นเข้าหน้าซ้ายเปิดหัวครับ ยกเข้ามาไกลนิดนึง โอ้ยไม่ออกครับ
ปาดแรงๆหน่อยเราเคยรับลูกหนักมาไง
เออเทพโยบอกแรงๆหน่อยนะครับ <laughs> ไม่อยากจะรับลูกเบาๆนะครับ เข้าหน้าขวาโอ้โหเนียนมากเข้าหน้าขวานี่ก็ไม่เหลือครับปาดหรือหัวปาดโอ้โหลูกนี้ <laughs> เทพโยบอกว่า เทพโยบอกว่าจะจะมาออกสเต็ปให้ดูเต็มที่นะครับสนามของเราวันนี้ อ้าวฝนลงแล้วนะครับฝนเริ่มจะลงเม็ด เจ็ดต่อศูนย์ โอ้โห ยังไงครับออกนิดเดียวครับ เสิร์ฟได้สวยมากแล้วครับสามคนนี้ไม่มีโอกาสขยับตัวเลยนะครับลูกเสิร์ฟเมื่อสักครู่ หยอดหยอดไม่มีผลครับเทพโยบอกลูกนี้ต้องเตะครับโอ้โห โอ้โทษโทษพี่ เทพโยบอกวันนี้จะมาทำให้ดูทุกอย่างนะครับตั้งแต่สามมิติจนถึงควง
เอาตะเคลงด้วยได้ไหมล่ะ
ลูกนี้แตะหยอด
เคผมไม่มา
ยกล้นไปไหมไม่ล้นหยอดโอ้โหต้องอย่างนี้ครับถึงจะได้
เจ็บผมไม่อยากฆ่าผมเจ็บนี่จริง
อะไรอีกอ๋อ
เจ็บนี่
เออเออพอได้ซ้อมเตะสองร้อยพอ
ผมก็ได้ลงรายการ
เออเออเตะสองร้อยพอ
พี่ก็ไปอ้วนนะ
ไม่กับอาจารย์ชิโร่ดิโอ้แข็ง
โอ้สันจิโร่โหด
หยอด
เกิน
อ๋อยังอยู่ครับยังอยู่แบ็ค
ซันชิโร่ได้
ยังอยู่นะครับ อืมต้องมีหัวนะครับ
ชิโร่ได้
ต้องมีหัวด้วยนะครับไม่ต้องใช้แต่กำลังอย่างเดียว <laughs> แต่ก็เทพโยนี่ก็คือแต่ก็เชิงเดี่ยวอยู่แล้วนะครับสามหนึ่งวันนี้ต่อเล่นคนเดียวสบายใจเทพโยบอกไม่ต้องมีเพื่อนตีหัวไหมเขี่ยเลยครับลูกนี้โอ้โห <laughs> วันนี้มาออกสเต็ป สักห้าสิบเปอร์เซ็นต์ก็พอเทพโยบอก เจ็ดต่อหนึ่งครับก่อนเสิร์ฟนี่บอกด้วยนะครับว่าไปทางไหนเปิดหัวยังหลุดอีก แตะด้วยนะครับลูกนี้โอ้โห มี
ก่อนลงหน้าสามเดือน
เอ่อมีที่ไหนครับลูกเสิร์ฟนี่บอกก่อนที่จะไปนะครับ เอาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวให้กรรมการนับก่อนครับใจเย็น เอาเอาเลย หนึ่งต่อแปด ซ้ายซ้ายยังอยู่นะกระโดดเหมือนกบแล้วก็ยังอยู่ โอ้บุญมา
อย่ายื้อนานนะมันเหนื่อย
แปดต่อหนึ่งครับ เข้าหน้าซ้ายฝั่งไม่มีรองเท้ารับเป็นบิดนิดนึงหยอด มันต้องมีเหลี่ยมนะครับเล่นกับตะกร้อคนเดียวเนี่ยจะใช้แต่กำลังไม่ได้นะครับ
ไก่เรารออยู่นู่นสามตัว
เข้าหน้าซ้ายง่ายไปลูกนี้รับหัวง่าย เอาไปกินครับ วันนี้งานเบาๆครับเทพโยครับไม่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 ยากครับเบาๆ วิ่งทันนะครับแต่ไม่วิ่งครับยืนทำไมครับเนี่ยเทพ อ่า อะไรนะพี่แทงอะไรนะหนึ่งต่อแปด
แปด สอง
หนึ่งต่อแปดเสิร์ฟได้สวยมากลูกนี้ แปดต่อสองครับ เดี๋ยวเดี๋ยวธงชัยใจเย็นๆหน่อยธงชัยให้กรรมการนับก่อนค่อยเสิร์ฟใจเย็นๆหน่อย ไม่เป็นไรไม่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  ไม่เอาไม่เอาไม่เอาผ่านแล้วผ่านเลยผ่านแล้วผ่านเลย
ถ้าลงไปก็ไม่ได้เตี้ยน
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ผ่านแล้วผ่านเลย แปดต่อสองครับ <laughs> หยอด ทันไหมทันนะครับ โอ้โหลูกนี้ เห็นเทพโยเหมือนจะไม่ทันฝั่งนู้นไม่ได้เตรียมตัวรับลูกเลยนะครับ
ไม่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 มีแก้นะ ไม่เหนื่อย
ไม่แก้ด้วยนะครับฝั่งนู้นต้องเอาชนะให้ได้นะครับเทพโยบอกไม่แก้นะครับมี มีคิวอีกหลายสนามนะครับวันนี้เพิ่งจะได้สองสนามครับเช้ามาเนี่ย โอ้โห
ฝั่งนู้นก็บอกกันเหมือนกันครับว่าไม่หยอดแล้ว ใจดีครับเตะตะกร้อกัน
สองต่อเก้า ปีนหัวเน็ตมา เสิร์ฟดีครับลูกนี้ ได้แต้มสามได้คนละแต้มแล้วครับฝั่งสามคน สามต่อเก้า ออก หาใครหาใคร โอ้เก้าต่อสามครับห่างกันมากครับเสิร์ฟเข้าหัวลูกนี้ขนาดเสิร์ฟแปรนะครับรับหัวยังบิด
เอ้าบัง
ว่าแล้วแผลนี้มันไม่มีตัวเสิร์ฟ ขวานะหนู
สิบต่อสาม มีบอกก่อนเสิร์ฟ เป็นสไตล์ของเทพโย
ตายมึงตาย
อย่างนี้ก็ไม่น่าจะรอดนะครับอย่างนี้
จะไปไหนวะ แป๊ดีเลยมันแตะอีกเท่าไหร่วะน่ะ
หยอกไปเรื่อยครับเทพโยก็หลอกหยอกไปเรื่อยๆสามต่อสิบครับ
ออกอะไรออกอะไรเมื่อกี้ออกอะไร
เข้าหน้าซ้าย ไม่ได้แล้วครับออกข้างสนามแล้ว สี่ต่อสิบ มาอีกทีซ้ายไม่หลุดแล้วครับคราวนี้ ปาดโอ้ยไม่ปาดครับโอ้เตะเลยครับลูกนี้ เออ สิบต่อสี่ ตัด เปิดหน้า โอ้ลูกนี้ โอ้โห สิบต่อสี่ หยอดโอ้ยนิดเดียวครับ เส้นเหลืองแล้วนะครับลูกนี้ไม่พลิกไปฝั่งนู้น ขอบคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมในช่องบ่าวอีสานตะกร้อบ้านๆนะครับ ยังไงก็อย่าลืมฝากเพื่อนๆกด Subscribe กดกระดิ่งกดไลค์กดแชร์ให้เพื่อนๆได้รับชมด้วยกันนะครับ ตะกร้อบ้านๆครับสนามเพชรเกษมสี่สิบแปด ช่วงนี้ก็จะเงียบๆหน่อยนะครับวงการตะกร้อของเรานะครับเพราะว่าอยู่ในช่วง ที่โรคระบาดโควิดกำลังระบาด ก็ให้พี่น้อง ทุกๆท่านนะครับ เอฟ ซี ทุกท่านนักกีฬาทุกท่านก็ ระมัดระวังตัวนะครับไปไหนมาไหนก็ใส่แมสนะครับล้างมือ
แตกวะ แตกดิ ให้มันชูที่มันดิไม่ค่อยเสมอนะ
ห้าต่อสิบครับ ยังซ้ายครับซ้ายยังอยู่ดีครับลูกนี้ สิบต่อห้า
โอ้ยลูกนี้แม่ปักแดง
ล็อก
ง่ายๆก็
ไม่มันทำเองไงก็นึกว่ามันจะยก
รอหน่อยรอหน่อย
อ่าห้าต่อสิบครับเทพโยบอกรออยู่ เปิดหัวครับเปิดหัวยกเข้าหน้า เคลียร์หลังโอ้โห หลอกเหมือนผีเลยครับเทพโย
อย่าตัวกันดิ
ตัวอะไร หาคนลูกเสือดีๆน้อยต่อสามหนึ่งอ่ะ
ยอด
เอาดิ
อ่าไล่ขึ้นมาทีละแต้มครับเทพโยเหนื่อยหรือเปล่าครับ เปิดหัวครับเทพโยบอกว่าต้องเอาจริงครับต้องล็อกแล้วหกต่อสิบแล้ว
โอ้เขาล็อกกูดีกว่า
<laughs> ฝั่งไหนล็อกฝั่งไหนดูด้วย
เอฟ ซี มาใกล้คนเดียวนะครับพูดอยู่คนเดียวนะครับ
อ่าหาน้ำมากินหน่อยน้ำน้ำอ่ะ
จ่ายมาเด้อคาน้ำ
เรียบร้อย
เฮ้ยเฮ้ยล้นล้น ลูกนี้ กลางสนามโอ้โหไม่ข้ามครับ ไกลเกินครับลูกนี้
บ้านมันก็ได้สั้นละอยากกลับบ้านดิ
อ่ะ เปิดหัวครับถึงหน้าเน็ตไหมเคลียร์
เกมลงสนามเลยดิ เกมมาลงสนามหน่อย รอกันดิ
อ่ะ ขยับเข้ามาครับเจ็ดต่อสิบยังไม่เกมนะครับอะไรก็
ไปไปไป
แปดต่อสิบ
เดี๋ยวเดี๋ยว
น้ำก่อน โอ้ยน้ำไม่
โอ้ยมันเมื่อยด้วยนี่
นับก่อนกินน้ำก่อนใจเย็น
จานเอาน้ำมาให้เทพนะขวดหนึ่งอยู่พุ่น เอามาก่อน
เอายางน้ำก้นคนเก่งมันยัง
แปดต่อสิบครับไล่มาชิด บังครับบังครับบังขายถั่ว ลูกนี้ โอ้หมดสภาพ ไม่ฟิตไม่ฟิตไม่ฟิต
ให้มันซูซีหน่อย กรรมการดึงเกมแล้วกรรมการ
<laughs> เนี่ยตั้งเนี้ยเนี่ยตั้งเนี้ย
แม่เมื่อยดีป่ะ
ตัดมันก็ไม่เกียร์นะมันก็ไม่ทำมันได้แต้มมันก็ไม่เอา
เออระวังระวังนะพอมาถึงแล้วมันล็อกไม่ได้นะ
ล็อกไม่ได้แล้ว
<laughs>
เขาเขาเขาล็อกล็อกผมอยู่เลย
เออนู้นเนี่ยเสิร์ฟข้างหลังเสิร์ฟข้างหลังเอา อาแต้มเท่าไหร่แล้วครับกรรมการ เก้าต่อสิบครับเหลือแต้มเดียวไล่มาแล้วครับเปิดหัวครับลูกนี้ถึงคราวต้องเอาจริงแล้วครับ ทำเล่นไม่ได้แล้วครับตอนนี้ได้น้ำแล้วครับเทพโยเหมือนไก่เลยนะครับ
ไข่ไข่ไข่ใจเย็นไข่แต่ก็ถ้าไข่ไม่ข้ามมันจะเป็นอย่างนี้
สิบต่อเก้าครับ สิบเอ็ดต่อเก้าโอ้โห ไล่ขึ้นมาจนถึงเก้าต่อสิบครับเทพโยหนีไปอีกหนึ่งแต้ม เม็ดเดียวนะครับ สวยมากลูกนี้เสิร์ฟดีมากครับลูกนี้เปิดเข้าช่อง โอ้ปาดหนีตัว
ไม่มานี่เฉยเลย
เมื่อกี้เขาเล่นอะไรกันนะเมื่อกี้
เก้า เก้าสิบเอ็ดครับ เข้าหน้าขวาครับยังอยู่ยังอยู่ยังได้อยู่นิดนึง หัว โอ้สิบสิบเอ็ด แต้มเดียวครับสิบสิบเอ็ดครับแต้มเดียวทันแต้มเดียวเกม ยังไง โอ้เกี่ยวหลังเท้าลูกนี้โอ้ ลูกนี้พลาดเองครับ พลาดเองนะครับต้องบอกว่าถึงกับแพ้เลยหรือเปล่าครับเสื้อน้ำเงิน นี่เป็นเสื้อของทีมงานบ่าวอีสานตะกร้อบ้านๆนะครับ <laughs> เหลือแต้มเดียวครับ สิบเอ็ดต่อสิบ หลังไปไข่โอ้เข้าไปแล้วยังอยู่นะครับ เอาเกมเลยเกมเลยไหมเกมเลยไหมโอ้โหเรียบร้อยดีครับ สิบสองต่อสิบโอ้โหโดนล็อกแต้มเก้าจนขึ้นมาเป็นสิบ ขยับขึ้นมาตอนท้ายๆเกมนิดเดียวครับ เทพโยก็ชนะนะครับสามคนไปด้วยสิบสองต่อสิบ ขอบคุณเทพโยนะครับที่มาสร้างสีสันในสนามของเรานะครับขอบคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมนะครับ
เมื่อยแห้งเมื่อยเมื่อยเมื่อยอีก
เอ้ย